ครับนี่คือหมู่บ้านทำเลทองนะครับ น้ำท่วมทั้งปี ฝนเริ่มตกประมาณตี 3กว่าน้ำก็ท่วมแล้ว ก่อนที่จะถ่ายวิดีโอนะครับน้ำท่วมหนักยิ่งกว่านี้อีก ไหลเข้ามาในฟุตบาท รถวิ่งทีน้ำก็กระเด็นเข้ามาในบ้านนี่ยุบไปบ้างแล้วนะครับเนี่ย สถานที่ท่วมคือการเคหะเมืองใหม่บางพลี นะครับจังหวัดสมุทรปราการ วันที่1 กันยายน 2563ไม่รู้ผู้บริหารเทศบาลบางเสาธงไม่รู้ทำอะไรอยู่ ท่วมตลอดเวลา นะลองดูบรรยากาศแล้วคนจะอยู่ยังไงเนี่ย นี่ขนาดน้ำยุบบ้างแล้วเนี่ย ก่อนที่จะถ่ายตอนนี้เริ่มถ่ายนี่ตอนเวลา 9 โมงกว่า นี่ยุบไปบ้างแล้วนะฮะตอนแรกน้ำเข้ามาฟุตบาท รถวิ่งทีกันน้ำก็ขึ้นนะเข้ามาในบ้านลองดูนะครับ ความเป็นอยู่ก็อยู่ลำบากอ่ะ จะว่าทำเลทองหรือว่าทำเลนรกก็ไม่รู้เนี่ย โรงเรียนไม่ต้องไปกันงานการก็ต้องไปทำกัน ไปดูทั้งปี นี่ก็แบบเป็นจังหวัดที่เจริญแล้วเนี่ย ผู้บริหารเทศบาลบางเสาธงเขาบอกว่า ก่อนหน้านี้ก็บอกเครื่องเสียซ่อมไม่ทัน ตอนนี้ก็ท่วมอีกแล้วหลายรอบแล้ว จะอ้างอะไรอีกอ่ะเขาอ้างเยอะ แต่สมัยหน้าจะได้หรือเปล่าเนี่ยดูนะดูบรรยากาศ ท่วมจริงๆมันจะท่วมอะไรกันนักกันหนา ไม่เคยปรับปรุง แต่ภาษีโรงเรือนขยันเก็บจ้างดู ยาวท่วมยาวอะไรดูท่วมอะไรท่วมดี สายใช่ไหมเราท่วมไม่บรรยะบรรยัง นี่ผมก็เดินลุยน้ำนะฮะเนี่ยดู ท่วมถึงพื้นเลย ดูนะฮะดูน้ำท่วม มอไซค์รถคลื่นมาละ เดี๋ยวต้องสั่งเรือดำน้ำมาใช้ในหมู่บ้านผมแล้วเนี่ย ท่วมยันไปรษณีย์อ่ะนะฮะไปรษณีย์ท่วม ถ้าบ้านใครสูงก็โชคดีไปคลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้ว ผมจะต้องสั่งเรือดำน้ำหรือว่าเรือพายมาไว้ในหมู่บ้านละ เด็กเล็กเด็กน้อยมาวิ่งเล่นเดินล้มตายจมน้ำตายพอดีกันคนแก่ก็ห้ามมาเดินอ่ะ อันตรายเปียกแฉะลื่น ไม่เคยพัฒนาเลย ไปดูบรรยากาศ สนามกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ การกีฬาแห่งประเทศไทย ท่วมแหลกแต่ในตัวสนามไม่ท่วมนะครับเพราะว่าตัวสนามมันสูง ดู ไปที่นี่โยหน้าก็ท่วม โอ้โน่เลยรถขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว สุดยอดจริงๆ ไม่เคยปรับปรุงบริการเลย โอ้ย อย่างถึงเวลาจะเก็บภาษี คือนะ มาแล้ว แข่งเรือมาแล้ว แข่งเรือ โอ้ ดูอากาศไปเรื่อยๆ ท่วมแม่งไปเรื่อยๆ โอ้ ไปนี่แล้วก็จะรีบลงช่องแล้วอะไรนะ โอ้ ไปดูบรรยากาศ เดินให้ดูไปเรื่อยๆ เห็นบรรยากาศมันท่วม ตาย ข้าวของเสียหายใครรับผิดชอบอะเนี่ย ถึงเวลาภาษี ลงเลยก็จ้องจะมาเก็บ ผมว่ามันยันตลาดนะเนี่ย ดูท่วมแม่งไปเรื่อยเลย ท่วมยาว โอ้ ถ้าตกมากๆ นี่แย่เลยนะเนี่ย โอ้ ท่วมแม่งยาวเลย ตลาดนั่นน่ะ ค่าปลาก็ไม่ต้องไปกินกันแล้วนั่นน่ะ ตอนจะ 8 โมงน้ำเลยฟุตบาทไปอีก แต่ช่วงนี้ฟุตบาทเลยยุบหน่อย ช่วงไหนต่ำก็จะท่วมหนักกว่านี้ มาแล้วรถ ขึ้นรถมาแล้ว